วันนี้เวลา 10:18 นาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปยังสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลแก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนเพชรรัชต์ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ประกอบด้วยประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่2คน ประทานเข็มกิตติคุณแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 30 ปีและ 10 ปี 2 คน และประทานรางวัลแก่ผู้แทนบุคลากรทางการศึกษาและผู้แทนนักเรียนที่ผ่านกระบวนการเพชรรัชต์ Learns from the Professionals หรือเพชรรัชต์เปิดประสบการณ์การเรียนรู้กับมืออาชีพรวม 5 คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของนักเรียนอาทิโครงการเพชรรัชต์ Learns from the Professionals หรือเพชรรัชต์เปิดประสบการณ์การเรียนรู้กับมืออาชีพซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมการเรียนรู้อาชีพแก่นักเรียนจากผู้มีประสบการณ์ การจัดทำภาพยนตร์สั้นโครงการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นของเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ทั้งนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีการศึกษา 2564 พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการขับเคลื่อนการศึกษาของเยาวชนไทย สำหรับโรงเรียนเพชรรัชต์ในพระอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุนปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มุ่งเน้นจัดการเรียนการสอนโดยมีนักเรียนเป็นศูนย์กลางและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงตลอดจนเป็นเสาหลักในการบ่มเพาะนิสัยให้เป็นพลเมืองที่ดีและรู้รักสามัคคี